เอาหลายบ่เท้าเผ็ดบ่
หลายอยู่
ใส่บักพริกเนาะ
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินร่าเริงแจ่มใส มูซาชิโคจิโร่เราสองคนแก๊งร็อกเก็ตแห่งจักรวาลไวท์ฮอลล์พรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่ส่วนฉันก็เนียสไง
คลิปนี้ก็จะมาสารภาพบาปอีกรอบนะครับ ก็จะเป็นคลิปนานแล้วเหมือนเดิมเป็นคลิปที่อัดไว้ตั้งนานแล้วเหมือนเดิมตั้งแต่สมัยซีรีส์เก่านะครับ ก็เป็นเวอร์ชันที่ก่อนที่เราจะได้พบหมออีกครั้งหนึ่งนะครับ ทนดูไปก่อนนะครับ พอดีว่าคลิปใหม่กำลังตัดต่ออยู่นะครับ ดูคลิปเก่าไปก่อนนะครับ แต่ว่าสนุกแน่นอนครับ ยังไงก็สนุกครับ อยู่กับแอดจอยของเรานะครับ นางก็คือ entertain สุดสำหรับคลิปใหม่เพื่อนพี่น้องที่อยู่ในวงการซีรีส์วงซีรีส์วายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็รอชมกันนะครับผมเข้ามาแน่นอนนะครับ แล้วก็ the gang สาธิตของเรานะครับก็ยังเกรียนกันได้อยู่นะ ดูจากชุดก็น่าจะรู้นะฮะจะมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับจะรีบตัดต่อให้เสร็จนะครับ ไปดูคลิปเก่าสภาพเก่าซีรีส์เก่าก่อนนะครับ
โอ้ยนี่นะมือนี่กูจะได้กินบ่นอปลาตกปลาก็บ่ได้กินหาขัวแมงเอ้ยปลาก็บ่กินเบ็ดมื้อนี้กูจะได้กินบ่นอปลาก็ได้เฮ้ยชีวิตกูมันแสนเศร้าซะเนาะเฮ้ยได้แล้วไม่ให้จอยได้แล้วไม่ให้จอยได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่ง
นี่ไง
<laughs> ได้แล้วตัวหนึ่ง
มึงกินคนเดียวเลยนะแบบเนี้ยโอ้ย
โอ้ยเท่ามื้อนี้เขาสิกินหยังล่ะ
มึงได้ยังละมาสู่กู
รองเท้า <laughs> ปลาก็ว่าได้มึงบอกว่ามึงสิเฮ็ดหยังให้กูกินนะเท่า
กูว่าจะเฮ็ดปนให้มึงกินแต่มึงก็ต้องตกปลายมันได้แล้วเถ่าเอ
อ๋อเตจังสัน้ก็เป็นตำบักเขือตำบักฮุ่งจังซี่ได้บ่มื้อนี้นะอ๋อ้
ย เอาได แนวเจ้ามาก
อ๋อข่อยก็มักหลายอีหลีล่ะ
เดี๋ยวมือเนี่ยข่อยสิตำบักฮุงให้พี่น้องเบิ่งหน้าบาวแม็ก
<laughs> สาพร ทำ
มาเมาส์มอยก่อน
ใช่เดี๋ยวเราจะมามอยชีวิตให้ฟังนะฮะว่าช่วงนี้ทำอะไร
แล้วก็ เออแล้วก็ อืมก็ทำส้มตำดีกว่าเนาะวันนี้บรรยากาศ
ใช่วันนี้บรรยากาศดีนะฮะ
มาฮ่าพี่น้องเอาหลายบ่เท้าเผ็ดบ่
หลายอยู่มื้อนี้กูท่านได้กินข้าวอยู่
ใส่บักพริกเนาะ
การที่เรามาทำอย่างเงี้ยแม่งมันนึกถึงสมัยตอนที่เรายังเด็กเว้ยจะเล่าให้ฟังนะทุกคนก็คือเราอ่ะมาอยู่เนี่ยกี่ปีแล้ววะนานแล้วนะ
อุ้ยจะสิบป
อุ้ยนานแล้วจะสิบปีแล้วแปดเก้าปีแล้วมั้งก็คือพวกเราอ่ะบ้านจริงๆพวกเราอ่ะอยู่บ้านนอกมากๆเลยเนาะเอาพูดจะพูดอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ี ใช่ แล้วก็เด็กต่างจังหวัดคน
เราก็เป็นเด็กต่างจังหวัดกันนะครับทั้งสองคนมาเรียนอยู่นี่มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองพูดว่าในเมืองแหละก็เพราะว่ามันในเมืองจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะย้อนความหลังนิดนึงสมัยตอนเด็กอะไรอย่างนี้
นี่กูตำส้มตำคุณนึกถึงส้มตำนมโตแต่ว่านมไม่ได้โตนะแต่ว่าตำ
<laughs>
เปิดร้านจ้าเปิดร้านเด้อจ้า
มันเคยเปิดร้านเด้ไม่ใช่จอยนี่เคยเปิดร้านเด้
แต่ว่าช่วงนั้นเปิดร้านมันตรงกับโควิดมาใหม่ๆรู้ไหมทุกวันนี้ยังรู้สึกโชคดีที่ปิดร้านมาเลย
เออ เพราะว่าถ้าอยู่ต่ออาจจะเจ๊งก็ได้อาจจะเจ๊งกว่านี้ก็ได้
เคยอยู่ต่อประมาณสามเดือนแล้วเราต้องควักเงินที่เราเก็บอะซึ่งมันไม่คุ้มคือกลายเป็นว่าเราอะไปทำอย่างอื่นเพื่อที่จะหาเงินมาจ่ายตรงนี้
เออ
ก็เลยหยุด
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องไอตอนที่เรายังเด็กแล้วเนาะมึงจำสมัยตอนเรายังเด็กได้ไหมคือตอนนั้นอ่ะมันไม่มีพวกเทคโนโลยีอะไรขนาดนี้เว้ยเราก็จะอยู่ตามท้องนงท้องนาอะไรอย่างงี้นะ
ท้องไร่ท้องนา
ท้องไร่ท้องนานะจริงๆกิจกรรมของเรามันจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะเว้ยมันก็จะแบบนัดเพื่อนกันไปเที่ยวตามนาไปเที่ยวตามสวนอะไรอย่างเงี้ยนั่งเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็
ตัวเองเป็นลูกครูไปเป็นหรือเปล่า
เฮ้ยมันธรรมดาเด้มึงกูมีวีรกรรมพร้อมตอนนั้น
เหรอ เหร
เออ กูน่าจะเคยเล่าให้มึงฟังแล้วแหละ ตอนที่ยังเด็กอ่ะมันจะมีช่วงหนึ่งเว้ยที่เขาแบบนิยมไปจับปลากันตามคลองตามหนองตามทุ่งนุ่งอะไรทุ่งนาแบบเวลาน้ำมันไหลอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรเงี้ยก็จะห่วงเด็กเพราะว่าตอนนั้นเราก็เด็กๆเนาะก็จะสั่งห้ามว่าอย่าพากันไปเล่นน้ำนะถ้าไปเล่นน้ำมันจะจมคือบ้านอื่นเขาอนุญาตไงเราก็ด้วยความแบบลูกครูมันอนุญาตยาก
ทุ่งนา อืม เพื่อนเล่นด้วยกูหัวละ
เออเพื่อนเล่นด้วยกูก็แบบอยากไปจังวะอะไรเงี้ยเอาแล้วกูก็หนีไปแล้วทีนี้คุยกับน้องไว้บอกเอ้ยอย่าไปบอกพ่อบอกแม่นะอะไรเงี้ยเออบอกญาตินะขอ
พี่น้องแต่ตัวดี
เออ
มันบอกหรือเปล่า
ไม่มันไม่ได้บอกแต่ว่ามันมันโป๊ะมันมากับกูใช่ปะแล้วมันก็เสือกกลับก่อนเออแล้วแบบพ่อแม่ก็เอะใจมั้งว่าเอ๊ะทำไมน้องไม่กลับก่อนทั้งที่แบบทั้งที่ปั่นเออทั้งที่ปั่นจักรยานไปด้วยกันอะไรอย่างงี้แล้วทีนี้แบบมึงด้วยความเป็นย่าเป็นแม่คนน่ะไม่รู้ว่าเขาเอาเซนส์สัมผัสมาจากไหนขนาดกูหนีไปเล่นตามหนองตามทุ่งที่ย่ากับแม่กูน่าจะไม่รู้จักแล้วอ่ะแม่งยังตามกูไปเจอกูเลยก็แอบเล่นน้ำกับเพื่อนในความสนุกสนานสักพักหนึ่งเล่นไปแม่กูเดินมาถือไม้เดียวมาพร้อม
อ๋อโอเค พี่ไปไหนวะไปด้วยกัน เหรอ
เออกูก็แบบเอาแล้วตอนนั้นกูกับเพื่อนกูก็ใจสั่นละเหี้ยทำไงดีวะมีการไปแอบหลบหลังเพื่อนด้วยเด้พยายามให้แม่ไม่เห็นสัตว์
โดนแท้ ทำตัวเองให้เล็กที่สุด
เออทำตัวเองเล็กที่สุดแต่สุดท้ายแม่เห็นคนที่ตกปลาอีกคนที่เขาจับปลาอยู่แม่ก็หัวเราะพวกกูแล้วแม่กูบอกขึ้นมาเลยนะ
ทุกวันนี้แม่ไม่ตามแล้วแม่ปล่อย
มอแม่ปล่อยแล้ว
รับบทกลืนน้ำลายแล้วหนึ่ง
มันเป็นจะหิวมันเป็นจะแซ่บอยู่เด้เอออุปกรณ์เขาก็มีครบเลยดูดู
มีปูด้วยอาร์ตเป็นคนไปหาปูมา
เฮ้ยวันนี้เราได้น้ำปลาร้าจากพี่จุ๊บด้วยนะฮะมีสปอนเซอร์ด้วยนะฮะเป็นน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าแซ่บนัวจากพี่จุ๊บของเราเองนะฮะผม
เออด้วยเหรอ พี่จูไหนอะต้นตาล
พี่จุ๊บตลาดต้นตาลนะฮะตำจุ๊บแซ่บนัวนะมึงปลาร้าแกนัวจริงๆนะมีแบบอย.ครบเครื่องเด้อมึงเห็นอย่างนี้นะ
สปอนเซอร์เข้าแล้วหนึ่ง
สปอนเซอร์เข้าแล้วหนึ่งพี่น้องกันพี่น้องกันแบบอันนี้อร่อยจริงๆทุกคนตอนแรกคิดว่าแกจะเหมือนกับอวยตัวเองเราก็เออเออมันคงเหมือนเนื้อส้มตำทั่วไปแต่พอไปกินแล้วมันเป็นเอกลักษณ์มากทุกคนให้ลองชิมดู
ของหัว คือเป็นปลาร้าทั่วไป
ไม่มันมีเอกลักษณ์ของแกอยู่มันไม่มีความคาวปลาร้าแหมมันเป็นหอมๆข้าวคั่วไงไม่รู้บอกไม่ถูกเออ
เอาเหรองั้นต้องลอง
อ่ะกูขอเล่าเรื่องนะให้จบหลังจากที่พ่อแม่กูก็ไปตามใช่ไหมกูก็แบบหน้าบึ้งเลยเดี๋ยวอุ้ยในใจก็คิดแม่งเฮ้ยโตจนป่านนี้เออตอนนั้นปอะไรปสี่ปห้านะสิมันน้ำยังกูเนี่ยกูใหญ่แล้ว
ที่มันน้ำอย่างใหญ่แล้ว ต่อล้อต่อเถียงในใจแหละ
เออแต่เราต่อเถียงนิดนึงอะไรเงี้ย
พูดดังไม่ได้เพราะกลัวปากแตก
แต่ตอนนั้นกูก็โดนตีแล้วมึงไอ้นี่คือเราไปเล่นน้ำแบบตอนน้ำมันไหลใช่ปะแต่มัน
น้ำออกแก่งน้ำออกแก่ง
น้ำออกแก่งแต่มันจะมีแบบการไปเล่นน้ำอีกแบบหนึ่งก็คือผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยกล้าเล่นแต่ผู้ชายบ้านนอกมันจะไปมันจะกล้าเล่นกันไปหาเล่นตามหนองที่เขามีไม่ใช่หนองสิเป็นบึงใหญ่ๆที่เขามีต้นไม้สูงๆอ่ะพวกกูก็จะปีนขึ้นไปจ้าปีนใครปีนได้ยิ่งสูงยิ่งเก่งสมัยนั้นอ่ะ
อันนั้นคือคิดเองเนาะยิ่งสูงยิ่งเก่ง
<laughs> มันก็
น้ำลายแตกแล้ว
<laughs> มึงกูน้ำลายแตกหลายรอบเนี่ยนั่นแหละก็แข่งกันสมัยวัยรุ่นเด็กน้อยสมัยเด็กน้อยเลยเฮ้ยเอ้ย
หัวกระโปงเลยไอ้สัตว์
หัวกระโปกเลยก็คือพากันแข่งปีนแบบโอ้โหมึงแล้วกูอ้วนอ่ะตอนนั้นอ่ะกูปีนได้ไม่เยอะกูอิจฉาคนอื่นมากเลยนะคนอื่นแม่งปีนขึ้นได้สูงมากกูปีนได้เตี้ยๆอย่างงี้พวกสูงๆก็จะอวดกูว่าโอ้นู่กูปีนสูงมากกว่ามึงแต่ตอนนั้นมันเป็นอะไรที่สนุกมากทุกคนไม่ได้พากันกลัวเลยนะว่าข้างล่างอ่ะจะมีไม้มีหินมีเหี้ยอะไรไม่มีกลัวเลยจ้าลงกระโดดอย่างเดียวอ่ะตืมตืมตืมแต่
ยังไงเพื่อนกลืนน้ำลายแล้ว
<laughs> กลิ่นมันมาแล้วเนี่ย <laughs> อยากกินแล้ว เออนั่นแหละมันก็คิดถึงนะเป็นแบบกิจกรรมสมัยเด็กที่เราไม่ได้มานั่งเล่นมือถือนั่งเล่นอะไรเหมือนสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คิดถึงตอนนั้นแหละเพราะว่าเรามาอยู่ในเมืองนานแล้วอ่ะมันมีเรื่องทุกข์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้หวนกลับไปคิดถึงตอนนั้นมันก็กลายเป็นเออความสุขเล็กๆอื
อ่ะมึงชิม
ผมก็เป็นแม่ค้าส้มตำ
เวอร์
ไม่ไม่ได้อวยพูดจริงจอยมันตำส้มตำอร่อยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วกูขอเล่าให้จบก่อนตอนนั้นมันก็นั่นแหละก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้ายังฟังอยู่ถ้ายังเห็นกูอยู่ในคลิปนะก็ติดต่อกูมาด้วยนะกูอยากฝอยด้วยนะอีมึงสีสันน่ากินมากเป็ดส้มแต่แซ่บแถวนั้นไม่ใช่จอยเอ้ย
โอ้ชูรสสิบบาทเนาะ
<laughs>
ผงชูรสเยอะค่ะ
อ่ะแล้วมึงล่ะมึงแบบมีเรื่องเล่าอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังบ้างวะ
คงเหมือนเธออ่ะไปเล่นน้ำ
เนาะสมัยแต่ก่อนไปแอบเล่นน้ำ
แล้วยายอ่ะตามไปตีเว้ยไปเล่นอยู่ห้วยแล้วถ้าเป็นตอนประถมก็ซื้อรถดีแล้วก็ขึ้นต้นมะขามโรงเรียน
เออสมัยนั้นมึงเอ้ยมึงก็แถวบ้านนอกอ่ะมันชอบมีต้นที่อะไรขึ้นไม่รู้แถวโรงเรียนเราอ่ะเป็น feel ที่มันไม่มีเรื่องเครียดจริงๆนะตอนนั้นอ่ะไอของเราเรื่องเครียดคือเออแม่จะจับได้
มีแม่จะจับได้ มีวีรกรรมหนึ่งคือว่ามีวัคซีนเขาจะมีฉีดตอนประถมอ่ะฉีดยาที่แขนอ่ะพวกโปลิโอพวกอะไรอ่ะมันจะมีช่วงหนีหนีแต่ว่าก็โดน
มึงหนีเขาเหรอ อ๋อก็โดนอยู่ดี
อืมไปหลบอยู่ห้องแล้ววิ่งหนีเจ้าหน้าที่ก็วิ่งตามแล้วก็เขาจะมีมาถอนฟันที่โรงเรียนอ่ะมึงโรงเรียนมึงมีไหม
<laughs> มีเหี้ยสมัยนั้นเนาะเออแม่งจะวัคซีนหาวัคซีนเหวอะไรขยันมาฉีดกูใช่ไหม
เหี้ยเอ้ย บอกหมอว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวหนูถอนเองได้ฉันบอกเงี้ย
เหรอ
เออแล้วฉันก็บอกหมอว่าไม่ต้องค่ะเดี๋ยวหนูเอาออกเองแล้วก็วิ่งหนีครูก็วิ่งตามหมอก็วิ่งตามโอ้สนุก
แล้วเราตอนนั้นอ่ะเอาจริงๆนะเราแทบจะแบบไม่พากันจับมือถือเออมันไม่มีให้จับด้วยเออมันไม่มีให้จับ
มันไม่มี ถึงมีมันก็ไม่ได้น่าเล่นเพื่อน
ใช่ใช่ตอนนั้นมีอะไรให้น่าเล่นเลย
ยังเป็นโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์อยู่เลย
เกมงูไอ้เหี้ยขาวดำเงี้ย
แล้วก็มาไอโมบายสามสามหนึ่งศูนย์
ก็ยังไม่มีอะไรอยู่ดี
ไอโมบายนี่มาตอนมสาม
เครื่องบันเทิงใจของเราอีกอันนึงในสมัยนั้นก็คือการได้ดูทีวีได้ดูการ์ตูนซึ่งมันจะเป็นรูทีนเลยนะตอนนั้นอะ
หนังจักจักวงวง
<laughs> อีเหี้ยเอ้ยเดี๋ยวผมจะไล่โปรแกรมตั้งแต่เช้าให้ฟังเลยนะคือเสาร์อาทิตย์อะเด็กบ้านนอกมันไม่มีเหี้ยอะไรทำนะ
ลูกคู่นะ ลูกคู่ละนะ
<laughs>
เพื่อนก็เว้าได้แหละ
เอาตอนมึงไม่ได้ดูเหรอ
ดูแล้วก็ไปวัดไปวัดให้ยายแตงจังหันให้แต่ตัวเองไม่ไปแต่ไล่หลานไปร้านนี่ก็นาบูดอยู่อยู่
ทีวีอยากให้ทำ เฮ้ยทำไมต้องมาปลุกกูแต่เช้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
เออทำไมแบบว่ายายคือมักใส่แต่ของคือบ่ไป
ฮะเดี๋ยวกูเล่ารูทีนของกูให้ฟังตอนเช้าอ่ะกูจะมีหน้าที่ตื่นมากรอกน้ำตื่นแต่เช้านะมึงเริ่มต้นด้วยแบบ
วัยเด็กก็ไม่ได้แย่นี่
ก็ไม่ได้แย่ไงสมัยเด็กแบบถมมันไม่แย่เลยตื่นมาก็เริ่มต้นด้วยเทเลทับบี้ทิงกี้บิงกี้ดิสซี่ลาล่าโพหมดเวลาสนุกแล้วสิไอ้นั้นจบใช่ปะแล้วก็จะเปลี่ยนช่องมาเป็นดิสนีย์คลับสมัยนั้นมันดิสนีย์คลับเออ
อืม อ่า อ่า แล้วก็มาตูนดิสนีย์อะไรสักอย่างมันก็เปลี่ยนอ่ะฉันทันรุ่นพี่เป๊กผลิตโชค
อ่าตูนดิสนีย์ โอ้ยตั้งแต่ใช่เราดูกันตั้งแต่พี่เป๊กผลิตโชคอ่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาดูอ่าสี่ยอดกุมารปลาบู่ทองอะไรอย่างงี้
เออขวัญฟ้าหน้าดำหนังสิบสอง
หนัง เออ โยนไม้ขึ้นไปแล้วก็โอมสุจิปุริไม่รู้หนังเรื่องเฮียอะไรไม่รู้สมัยนั้นกูยังจำได้เลยเฮียเลย
เออ เย้ย
เฮียเพลงจากจากวงกูร้องได้หมดเลยนะ
เอามึงลูกครู
สี่กุมารหานกล้าตรีกถาจากสังแล้วก็อะไรอีกวะเจ้าขุนทองไม่รู้เล่นวันไหนแต่กูดูตลอดเลยอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินดาเริงแจ่มใส
มึงลูกครู เป็นแฟนคลับตัวจริง
เออมึงสมัยนั้นกูดูแบบกูดูหนักมากเลยนะแล้วมีอะไรอีกวะที่กูดูรายการ
โมเดิร์นไนน์ทีวีช่อง
ถูกต้องหลังจากที่เราดูไอ้รายการจากวงวงเสร็จใช่ป่ะเราก็จะย้ายช่องอีกครับวนเวียนอยู่จะสามห้าเจ็ดเก้านี่แหละวนในทีวีการ์ตูนที่โปรดปรานที่สุดก็จะเป็นถ้าอยากรู้เรื่องราวให้กระจ่างเราก็พร้อมที่จะแถลงไขเพื่อปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลายเพื่อปกป้องสันติภาพของโลกตัวจริงและสัจธรรมแห่งความรักอะไรสักอย่างเนี่ยมูซาชิโคจิโร่เราสองคนแก๊งร็อกเก็ตแห่งจักรวาลไวท์ฮอลล์พรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่ส่วนฉันก็เนียสไงโซนาซะ
โปเกมอน ก็มึงจำได้จริง
มึงกูจำได้เฮ้ยมันมีอีกอันหนึ่งที่กูจำได้มึงน่าจะเคยดูอันเนี้ยการ์ตูนเรื่องเนี้ยแม่มดน้อยโดเรมีแหมก่อนจะแปลงร่างพี่แกก็จะต้องแบบว่าเคาะก่อนปึ้งปึ้ง
นัว เป็นผู้ชายที่น่ารักเนาะดูแม่มดน้อยโดเรมี
โอ้ยสมัยนั้นดูทุกคนเนี่ยดูทุกคนมึงกูจำคาถาได้เลยนะอ่า
เซเลมูนก็มีสมัยก่อน
สมัยเว้ยเซเลมูนกูไม่ค่อยได้ดูแต่โดเรมีอ่ะกูดูโอมะลึกกึกกึ๋ยด้วยความเรียบง่ายโอมะลุกกุกกูด้วยความอ่อนโยนโอมะลิกิกกีด้วยเสียงอันดังก้องโอมะล็อกก๊อกแก๊กด้วยความสง่างามโอมะลักกักกึกด้วยความสดใส
ป้า
magical เซตขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่สดใสของป๊อปจังด้วยเถินมึงสมัยนั้นกูจำได้หมดเลยนะเหี้ยเอ้ยของมึงอะดูอะไรสมัยนั้นอะ
ดูจากจากวงวง
ดูจากวงอย่างเดียว
อืมการ์ตูนไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่สมัยนั้นมันอาจจะไม่อินไงของผู้หญิงไงแต่ว่าผู้ชายอย่างพวกกูมันโอ้โหโมเดิร์นไนน์การ์ตูนนี่คือขาดไม่ได้เด้อทุกคน
เออ ฉันชอบดูจากจากวงวงแล้วก็ไปวัดแล้วก็ไปจังหันจังเพลแซ่บบ้าง
อร่อยมาก
ใส่ขนมจีนคงจะเลิศเนาะ
อืมเสร็จแล้วนะฮะไม่ใหญ่จอยตำ
โชว์โชว์เอาขึ้นโชว์
แพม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 แพ
ต้องมีพริกแห้งน่าจะเผ็ด
ม โอ้โห มามาชิมแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะมึงช่วงชีวิตช่วงนี้อัปเดตสิ
โอ้ทำงานไงคะ
เออใครที่ยังไม่รู้นะฮะว่าเราทำงานอะไรร่วมกันก็ไปดูได้นะฮะในช่องตลาดต้นตาลนะครับผม
ทันไหม ใช่แล้วเราก็ทำช่องร่วมกัน
เออเราก็มีร่วมกัน อืมอืมอืมมึงไปซื้อปูมาจากไหนเนี่ย
สองบาท หรือสิบบาท
โอ้ยปูน้อยๆอย่างงี้แบบกัดได้ทั้งคำเลยเด้อ
โอ้เยี่ยม
อะไรนะ
โอ้เยี่ยม
โอ้ยเราวันเดียวโอ้ยมันก็ต้องกินบ้างไอ้เหี้ยคนเราก็ต้องการโซเดียมเหมือนกันทุกคนปูน้อยๆอย่างงี้นี่เห็นบ้างเห็นปูบ้างกัดได้ทั้งคำเลยเด้ อืมรสชาติที่คุ้นเคยไม่ได้อวยอร่อย
ขนมจีนลงน้ำนะปลาร้าก็อร่อย
ถ้ามีขนมจีนนะอื้อหือนัวที่หายนอกจากที่ทำงานกับกูแล้วมึงยังทำงานอะไรอีก
โอ้มีงานประจำทำงานออฟฟิศนี่แหละค่ะแล้วก็ไปทำเจอได้ที่ต้นตาลไปขายเสื้อผ้าก็เดี๋ยวเจออาร์ต
ใช่นอกจากที่มึงมีงานประจำนั่นแหละเราก็จะวนเวียนกันอยู่ด้วยครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันสถานการณ์โควิดเนาะไม่ได้เอาน้องๆมาทำคลิปก็จะเห็นพวกเราบ่อยหน่อยแล้วก็ไม่จะเห็นอาร์ตทำ
ใช่ใช่ก็นิดนึง
react อยู่ห้อง
ประมาณนั้นเพราะว่ามันโควิดแล้วก็อย่างว่าแหละตารางงานของแต่ละคนช่วงนี้มันก็ยังแบบไม่ได้ตรงกันมากเราก็ยังต้องไฟทำงานหลายๆอย่างอะไรเงี้ย จำส้มตำเนี่ยมึงไปได้ไอ้นั้นมาจากไหนไปได้สูตรอะไรอย่างงี้มาจากไหนจากแม่มึงเหรออยู่ในสายเลือด
กะเอาอย่าใส่เยอะมันเติมได้ถ้าใส่เยอะคือจบเลย
อืม มีอย่างหนึ่งนะที่ใส่เยอะได้อะ
ชูรส
<laughs> อายิโนโมโตะวัตถุดิบจากธรรมชาติเข้าได้นะครับ
เข้าได้ ก็เดี๋ยวทำงานเออว่ะยิ่งยาวเลย
มึงเราอยู่แต่กับงานอ่ะตอนนี้อยู่กับแต่กับงานจริงๆนะก็เพื่ออนาคตที่สดใสนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะมาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะก็
ได้ค่ะ
มา subscribe ไลค์แชร์เนาะเยอะๆเนาะ
เราจะได้มีสปอนเซอร์ใครอยากให้เรารีวิวอะไรเราก็รับนะ
อืม
ทานส้มตำด้วยกันนะคะ
มาทานด้วยกันครับ
<laughs> เราก็แบบทำหลากหลายอาชีพรับรีวิวก็จะได้เงินเราจะได้ไม่ต้องออกไปไหน
ตอนนี้เราก็มีแบบโปรเจกต์หลายๆอย่างนะฮะที่ที่วางแผนกันไว้เนาะมันยังอยู่ในช่วงที่ยังต้องผ่านกระบวนการหลายๆอย่างอยู่นะฮะก็ยังไม่สามารถที่จะ render ออกมาได้นะฮะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามพวกเราด้วยนะฮะโปรเจกต์ในการทั้งของที่จะขายนะฮะทั้งคลิปอะไรต่างๆนะฮะมีอีกเยอะแยะมากมายนะฮะยังอยากให้ทุกคนมา support เราอยู่นะ <laughs> ผมฝากพวกเราสองคนในอ้อมอกอ้อมใจนะฮะเอ็นดูพวกเราด้วยนะฮะ
เอ็นดูอยู่แล้วก็ให้เอ็นดูขึ้นไปอีก
เอ
ไม่ทิ้งกันแค่มากดไลค์มากดแชร์มา subscribe เนี่ยก็ดีใจแล้วเนาะ
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ไม่ได้อวดเดี๋ยวอีจอยอ่ะมันทำส้มตำอร่อยจริงๆกูถึงบอกว่ามึงอ่ะเหมาะกับการทำคลิปอาหาร
มันอ่ะเป็นคนที่กินอะไรแล้วก็อร่อย
ไม่แต่มึงทำอร่อยจริงยิ่งขนมนะยิ่งขนมอ่ะขนมอีจอยทำอร่อยมาก
สดน้ำ เสียอย่างเดียวไม่มีเวลาทำ
ถ้าทุกคนคิดดูว่าไปทำงานประจำเสร็จปุ๊บก็ต้องพากันมาอัดคลิปแล้วก็พากันมาขายของตอนเย็นอีก
เราทำงานเหมือนแบบเราหิวเงินเนาะแต่จริงๆแล้วเรา
โอ้โห เรามีหนี้
ไม่แต่จริงๆแล้วเราก็หิวเงิน
<laughs> หิวเงิน
เกิดแก่เจ็บตายใช้เงินหมด
มันถึงได้มีเรื่องให้ทุกนี่แหละแต่ก็นี่แหละเราถึงมาทำคลิปกันเพราะว่าการทำคลิปของพวกเรามันกลายเป็นแบบว่าสิ่งหนึ่งที่สามารถฮีลใจพวกเราได้อย่างน้อยก็ให้มันมีสีสันในชีวิตอ่ะไม่ได้แบบว่าทำงานเลิกงานกลับมานอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นอะไรที่เราแบบมี
อืม เอาน้ำออกแล้วเนี่ย
passion ในการทำมันจริงๆนะสำหรับผมนะสำหรับมึงกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามึงมี passion กับมันมากขนาดไหนอะไรเงี้ยว่า
ดีใจที่เพื่อนมีอะไรทำจะได้ไม่ฟุ้งซ่านเรื่องผู้หญิง
แต่ อืมอืมโดนไปหนึ่งดอกแต่ก็ไม่ใช่แค่กูหรอกนะก็คนแถวนี้เขาก็แบบว่า
คอนเทนต์ของกูคอนเทนต์
<laughs> เหรอ
เราดราม่าเพื่อเป็นคอนเทนต์ลงปลาอีกไหม
กูอยากได้ข้าวเหนียวอะขนมจีนอย่างเงี้ยทุกคนเอ้ยถ้าสมมติว่ามีข้าวหรือขนมจีนนะผมบอกเลยว่าอีน้ำที่อยู่ในเนี้ย
หมดเหรอ
บ่เหลือมึงก็เคยเห็นกูกินแล้วไม่ใช่เหรอหืมหืม
ฮะ
เป็นทำไมมันโซเดียมเหรอจอยกินไม่ได้อะทุกคนนะอันนี้ผมอยากถามนิดนึงถ้าสมมติว่าพวกเราจะทำขนมเนาะขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมีใครอยากจะกินเมนูอะไรไหมหรือว่าแนะนำอะไรพวกเราไหมเออ
ชอบกินอะไรไหมเออชอบกินอะไรกันขายแบบไม่แพงส่วนใหญ่ก็อะไรบราวนี่ปะเพราะมันเก็บข้างนอกได้
ก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนแบบมาแชร์กันหน่อยพวกเราควรทำขนมอะไรดี
แล้วมึงเป็นไงบ้างทำงานช่วงนี้ได้ข่าวว่าหามรุ่งหามค่ำ
ทุกวันนี้ก็ยังทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่เหมือนเดิมนี่แหละก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนว่าเออเราอ่ะไม่ได้หายไปไหนนะเราแค่แบบทำงานเพื่อที่ว่าจะได้ถึงจุดนั้นของเราเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยถึงจุดที่เราวางแผนเอาไว้เร็วๆแต่เราก็เราเลยไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปในช่องตัวเองจริงๆเพราะว่าเราต้องไปเน้นทำช่องนู้นก่อนแต่ช่องนี้ก็ไม่ได้ทิ้งก็นี่แหละก็เลยอยากจะมาทักทายแล้วก็มาคุยกับทุกคนว่าเออเรายังอยู่นะเราก็ยังจะทำต่อไปเรื่อยๆยังจะทำให้มันสม่ำเสมอกว่านี้ด้วยก็พยายามอยู่
อืม น่าจะไม่นานเกินรอแต่ทุกคนก็ไปติดตามเราได้ที่ช่องของต้นตาลเนาะ
ไม่นานเกินรอไม่นานเกินรอ อืมอันนั้นอ่ะจัดเต็มยิ่งกว่านี้อีกนะช่วงนี้นะนะช่วงนี้
แล้วที่ห้องนั้นอ่ะก็จะมีดารารับเชิญ
ใช่เยอะหลายคนมักหน้าหลายตาสนุกสนานเฮฮามีกิจกรรมให้ทำโอ้น้ำตาน้ำหูน้ำตากูเริ่มไหลแล้ว
จะลองเลยพอละ โอ้ย ขออนุญาตกินน้ำก่อนเอาละค่ะเป็นไงเมนู
ไปไหนเนี่ย เอา เซฟ
อยากมากินอีกไหม
เดี๋ยวจอยมันก็ว่ากูอวยมึงอีกแหละกูไม่ได้อวยมาก
จริงๆแล้วแบบมึงอวยค่ะกินอะไรก็อร่อย
ไม่มันอร่อย บรรยากาศก็ดีมากเลยนะแต่ตอนนี้มันก็จะเริ่มมืดแล้วเราก็ต้องจากลากันแล้วแหละฮะ
คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมเนาะอยากกลับมา
ใช่คิดถึงทุกคนเหมือนเดิม
อยากได้บรรยากาศเดิมๆจริงๆเราสองคนที่ไม่ใส่แมสนี่คือก็
มันอยู่ห่างคนน่ะเราเลยไม่ได้ใส่
อืมแล้วเราก็แหย่กันแม่งจนรูจมูกจะพังกันอยู่แล้วนะแต่ก็ต้อง
เออแย่กันจนทุกวันอยู่แล้ว
เวลาเราไปหาคนเยอะๆหรือไปทำงานเราก็จะใส่แมสตลอด
อ่าใช่ครับ
ทุกคนก็เหมือนกันคือต้องดูแลสุขภาพของเราแล้วก็คนรอบข้างด้วย
ก็ยังรักทุกคนเหมือนเดิมยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมอยากที่จะคุยอยากที่จะมาทำอะไรกับในช่องนี้กับทุกๆคนเหมือนเดิมนะแต่ก็รอนิดนึง
จริงๆก็ไม่แน่นะกลับมารอบหน้าหลังจากเราเคลียร์อะไรลงตัวอาจจะเจออะไรใหม่ๆจากช่องเรา
มันจะ ถูกต้องถูกต้อง
ถูกมาซึ่งเรามีโปรเจกต์อยู่แล้วเพราะว่า
มีมาโปรเจกต์อยู่แล้ว
บอสเราอ่ะเขาให้งบมาคลิปละสิบล้านแน่นอน
<laughs> สิบล้านกีบ
เกาะกูด
อืม
พีพีหลีเป๊ะ
เอ่อ ที่พูดมานี้ไม่ได้ไปเลย อยู่ตรงหนองตรงนี้แหละ
ทุกคนคะรบกวนช่วยคอมเมนต์ถ้าครบ หนึ่งพัน คอมเมนต์ หนึ่งหมื่น ไลค์นะคะ คุณอาร์ตเขาจะพาทีมงานไปเที่ยว
โอ้แต่ครบจริงๆกูพาไปจริงๆนะถ้าครบจริงๆนะ
อ่า
เออถ้าครบจริงๆเอาภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนับจากคลิปที่ลงถ้าครบไปเลยไม่มีเงินกูก็หาไปได้อะถ้าว่ามันครบอะ
ได้ เยอะเลิศมาดิวสัญญาทุกคนเป็นพยาน
มาเดียว พันคอมเมนต์หมื่นไลค์
เออ
เออคลิปนี้นะไปเลย
ก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคลิปนี้ก็ฝากผลงานแหละว่าพวกเราเนี่ยทุกๆสัปดาห์ในสัปดาห์ละสองครั้งด้วยซ้ำในช่องของต้นตาลนะครับผมแล้วก็ใน่ช่องนี้ก็จะลงพยายามให้ได้ทุกๆสัปดาห์เหมือนเดิม
ใช คิดถึงกันแล้วก็เป็นห่วงกันเสมอแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่ารักนะ
ครับ รักและคิดถึงจริงๆแต่ได้คิดถึงจริงๆไม่งั้นไม่มาทำจริงๆนะเนี่ย
เออ จะบอกว่ามันมันยากมากจริงแล้วเวลาจอยไม่ค่อยอยู่เลยนี่คือเลิกงานมาก็ต้องมาทำคลิปต่อถ้าปกติแล้ว
อืมใช่ ใช่
เวลาเนี้ยจะต้องไปขายของอยู่ต้นตาลแต่ก็แบบเออคุยกับเพื่อนว่าแบบมึงแบบคิดถึงเนาะคิดถึงแบบแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ยเออฉันต้องมาเป็นแอดมินช่องดังอีกทั้งผู้กำกับเขาก็ต้องไปรับจ็อบข้างนอกอีกก็
เนาะ วันนี้หยุดพอดี คนในช่องอะไรเงี้ย หาเงินอยู่หาเงินอยู่เพื่อทุกคนนะเพื่อทุกคนเพื่อคลิปที่มันดีที่ดีขึ้นในอนาคตเพื่อทุกคน
อืม คือนางเป็นคนทำอะไรนะนางตั้งใจ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับครบ หนึ่งพัน คอมเมนต์ หนึ่งพัน ไลค์
หนึ่งหมื่นไลค์
หนึ่งหมื่น ไลค์ในหนึ่งเดือนนี้ในหนึ่งเดือนเราจะลงคลิปไปเลย
ไปกัน
กันสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย
แล้วตอนนี้นะฮะเราก็มี TikTok แล้วนะครับผมอยากให้ทุกคนไปติดตาม TikTok ด้วยนะครับสอง สามช่องสี่ช่องก็ติดตามหมดเลยนะครับบ้าพลังมากครับขยายฐานคนดูไงก็ต้องฝากทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ฝาก ไอ จี ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครดูอะไรที่มันเรียวๆนะก็เวลาพวกเราไปทำอะไรด้วยกันพวกเราก็จะค่อนข้างแบบลง story บ่อยนะติดตามกันได้นะครับอยากเจอทุกคนอยากรู้จักทุกคนคิดถึงทุกคนเหมือนเดิม